ก็สวัสดี ตอนบ่ายนะครับ นักเรียนชั้น ม หกทับสิบ ที่น่ารักทุกคน วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับคาบที่ หก วันนี้นะครับครู มี เนื้อหาที่จะ นำเสนอให้พวกเรา ที่จริงเราไม่ใช่เนื้อหาใหม่นะครับ เป็นเนื้อหาที่ เราเรียนมาแล้วบ้างในวิชาเคมี นะครับ เรื่องแบบจำลองอะตอมนะครับ ถ้าจะย้อนไป ชื่อแรกเลยที่เรา คุ้นเคยและได้ยินเกี่ยวกับ แบบจำลองอะตอม ก็คือดอลตันใช่ไหมครับดอลตันเป็น นักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ ได้เสนอแบบจำลองอะตอมไว้ประกอบด้วย สสารประกอบด้วยองค์ประกอบที่เล็กที่สุด ครับคืออะตอม ครับที่แบ่งแยกอีกไม่ได้ใช่ไหมครับ ต่อมาเมื่อเครื่องไม้เครื่องมือในการทดลองนั้นทันสมัยมากขึ้น ในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับเซอร์โจเซฟ จอห์นทอมสันหรือว่าทอมสันเนี่ยนะครับได้ ทำการทดลอง โดยใช้หลอดรังสีแคโทดนะครับ จนสามารถสรุปเป็น แบบจำลองอะตอมของทอมสันว่า อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมตันเนื้อเดียว มีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้า อะตอมของธาตุทุกชนิดประกอบด้วยส่วนที่เป็นเนื้อ ทรงกลม เป็นประจุบวกและมีอิเล็กตรอนกระจายอยู่ในเนื้อทรงกลม ดังรูปประกอบนะครับรูป ด้านล่างนะครับทรงกลมสีเขียวนะครับ เนื้อที่สีเขียวเนี่ย ก็คือโปรตอนนะครับทอมสันว่าอย่างนั้นนะครับ เม็ดเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไป ในเนื้อ ในเนื้อ นี่คืออิเล็กตรอนนะครับ โปรตอนประจุเป็นอะไรครับที่เราเรียนมาเป็นบวกนะครับ อิเล็กตรอนเป็นลบนะครับ แบบจำลองอะตอมของทอมสัน กับสิ่งใกล้ตัวของเรา ใน ปัจจุบันทุกวันนี้ก็คือ แตงโมนะครับตรงนี้ไม่น่าแตงโมสุก เราผ่าแตงโมออกมาเนื้อแตงโมสี แดงเปรียบเหมือนกับ ประจุบวกคือโปรตอนครับเมล็ดแตงโมที่กระจายทั่วไป ในเนื้อแตงโมเนี่ยคือประจุลบ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ต่อไปอีกสิบสี่ปีต่อมานะครับรัทเทอร์ฟอร์ด ได้สรุป แบบจำลองอะตอมของตัวเองขึ้นมา โดยการทดลอง รัทเทอร์ฟอร์ดพบว่าเมื่อทดลองแล้วนะครับผลการทดลองนี่ ชี้ไปว่าแบบจำลองอะตอมของทอมสันนั้นไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้อง รัทเทอร์ฟอร์ดจึงได้เสนอแบบจำลองอะตอมของตัวเองขึ้นมานะครับโดยบอกว่า อะตอมประกอบด้วยนิวเคลียสและอิเล็กตรอนนะครับโดย นิวเคลียสประกอบด้วยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกรวมกันอยู่ใจกลางของอะตอม ซึ่งอะตอม นะครับ นิวเคลียสเนี่ยมีรัศมี ประมาณ สิบกำลังลบสิบห้า ถึง สิบกำลังลบสิบสี่ เมตรนะครับ และมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆเหมือนในรูปนะครับรูป ควายนะครับ ด้านล่าง มือนะครับ อะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมครับมีรัศมี สิบกำลังลบสิบ เมตร สิบกำลังลบสิบ เมตรตัวนี้คือ เรียกว่าหนึ่งอังสตรอมนะครับมีขนาดเล็กกว่านาโนที่เรารู้จักนาโนคือสิบกำลังลบเก้าใช่ไหมครับ เล็กกว่านาโนประมาณสิบเท่า อันนี้มีชื่อเรียกว่า อังสตรอมนะครับหนึ่งอังสตรอมเท่ากับสิบยกกำลังลบ สิบเมตร สิบกำลังลบสิบเมตรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดกับที่เรารู้จักในชีวิตประจำวันก็คือระบบสุริยะจักรวาลนะครับ ระบบสุริยะจักรวาลมีอะไรเป็นแกนกลางครับ มีดวงอาทิตย์ก็ดวงอาทิตย์ก็เปรียบเหมือนนิวเคลียสนะครับเปรียบเหมือนนิวเคลียส และ รอบๆนะครับวงโคจรต่างๆก็จะมีดาวเคราะห์ใช่ไหมครับดาวพุธศุกร์โลกพฤหัสเสาร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นวงโคจรของมันเองโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์เหล่านี้เปรียบเสมือนอิเล็กตรอน เปรียบเหมือนอิเล็กตรอน นะครับที่โคจรอยู่รอบ ดวงอาทิตย์ที่เปรียบเหมือนนิวเคลียสนะครับ สรุปนะครับ แบบจำลองอะตอมของทอมสัน เปรียบเหมือนแตงโมนะครับเนื้อแตงโม คือโปรตอน เมล็ดแตงโมคืออิเล็กตรอนเปรียบเทียบง่ายๆนะครับจะได้มองเห็นภาพนะครับ แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด เปรียบเหมือนระบบสุริยะจักรวาลนะครับมี ดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางเหมือนเป็นนิวเคลียสนะครับ และมีอิเล็กตรอนวิ่งวนเป็นวงโคจรรอบ นิวเคลียสเปรียบเหมือนกับดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ นี่คือ แบบจำลองอะตอมของ ทอมสันและแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับวันนี้ครูก็จะ นำเสนอ แบบจำลองอะตอมแค่สอง สองอย่างนี้ก่อนนะครับคือทอมสันและรัทเทอร์ฟอร์ด ในคาบต่อไปชั่วโมงต่อไปครูก็จะ ให้เรียนรู้จากแบบจำลองอะตอมของโบต่อไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ